ค่ะ วันนี้ก็ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอเห็ดอีกแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย วันนี้วันที่ 13 เมื่อเช้าเก็บไปทีนึงแล้ว แต่มันยุงเยอะ เอาสักหน่อยหนึ่ง <coughs> ยุงมันเยอะ <coughs> รีบเก็บรีบหนี <laughs> ยุงมันจะกัดเอา อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ต้องรีบเก็บรีบหนี ถ้างั้นยุงมันจะกัด <coughs> เมื่อเช้าเก็บไปทีนึงแล้วล่ะ เออ ก็ไปโดน อย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ ท่าทางฝนจะตกนะ เนี่ย ท่าทางฝนจะตกอยู่ เกิดมันก็เกิดไม่ยากหรอก ดูสิมีไหมเอ่ย มันไม่มีละ มีแค่นี้เอง เช้านี้เก็บไปแล้วทีหนึ่งแล้ว <coughs> เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองค่ะ โอเค คลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินดูอีกก่อน ทิ้งหมวก <laughs> ค่ะ เห็นไหม